เช้านี้ผมจะไปหลวงพระบางนะครับ ไปโดยรถไฟความเร็วสูงลาวจีนนะฮะ แล้วก็
ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อเพชร
ชื่อเพชรเหรอฮะ
แพทแพท
แพท อ๋อคุณแพท
โอ้โห ไปกันเยอะเลยนะ กี่คนเนี่ย
เลย
ผมเจอคนซำเหนือครับเมื่อคราวที่แล้วผมไปซำเหนือมา
เราจะเห็นว่า คนเยอะมากเลยนะ แต่ตอนนี้เรามาเช้านะฮะ ก็ต้องมารอคิวนะ
ไปไปไหนเนี่ย
เออจะไปหลวงพระบาง
ไปหลวงพระบางเหมือนกันเลย
โดย
เจอกันครับ
เที่ยวให้ม่วนเด้อ
เหมือนกันนะฮะ โอ้นี่ทีมงานคูโบต้านะเนี่ยของประเทศไทยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไปไหนครับ โอ้เราเจอคนไทยฮะ มาจากไหนนะฮะ
มาจากเชียงคาน
เชียงคานเหรอเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลย
ครับผม ใช่ครับ
ไปหลวงพระบาง
ใช่ครับ
นาเตย
ไปนาเตย
แขวงหลวงน้ำทา
ทางหลวงน้ำทาสบายดี สวัสดีครับ เช้านี้ผมอยู่ที่ดาวารานะครับ โรงแรมดาวาราครับ ผมจะเดินทางไปที่หลวงพระบางครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่าโรงแรมดาวาราเนี่ย ที่พักเป็นยังไง มีด้วยกันถึง สี่ ห้องด้วยกันนะ ราคาเท่าไหร่ ก็คือสามารถเราเดินไปวัดแต่ละที่แต่ละที่ได้เลยนะ เลี้ยวซ้ายไปนะฮะ ไปแคมโขงนะฮะ ตรงไปอีกนิดนึงก็ไปที่เซ็นเตอร์พอยต์นะฮะ ตอนกลางคืนอยากไปทานอะไรอร่อยๆนะฮะ วันนี้นะครับผมจะพามาที่โรงแรมดาวารานะครับ แล้วก็จะมาให้ดูนะฮะว่าแต่ละห้องเป็นยังไง มีหลายคนถามครับว่าโรงแรมที่นครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็มีความสวยงามขนาดไหนนะครับ ลองมาดูฮะ อันนี้เป็นห้องเรียกว่าห้องสวีทห้องสูทใหญ่เลยก็ได้ใช่ไหมฮะ
รอยัลดาวารา
เป็น Royal ดาวาราเหรอโอ้ใหญ่มากๆเลยเนี่ย นี่คือผมเดินเข้าไปเมื่อกี้เห็นห้อง living room นะ แล้วก็มีห้องอาหาร ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า นั่นคือสามารถที่เราจะทำ cooking ทำแบบว่าทำอาหารได้เลยที่นี่
โดย
และอันนี้มันคือเดินตรงไปนี่คือห้องนอนใช่ไหม
ห้องนอน
อืม โอ้ยสวยงามมากเลยคุณ นี่คือห้องนอน ห้องสูตรใหญ่เลยเนาะ
ชั้นเลยห้องนี้
อันนี้คือหนึ่งชั้น
หนึ่งชั้นทั้งชั้นเลยจะมีสองห้องนอน
อ๋อสองห้องนอน
ใช่
ตรงนู้นหรือเปล่า
ใช่
อ๋อเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ นั่นคืออีกห้องนะ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นนอนแค่สองคนนะ แล้วกลายเป็นห้องสูตรนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยที่นี่มีด้วยกันถึงสองห้องนอน อ๋อ แทบจะเป็นบ้านหนึ่งหลังเลยนะคุณ นอนได้ถึงสี่คนเนาะ ราคาของห้องนี้นี่เท่าไหร่เนี่ยฮะ
ราคาช่วงนี้อยู่โปรโมชั่นจะตกอยู่ที่ สามร้อย ดอลลาร์
สามร้อยดอลลาร์ก็อยู่ประมาณสัก เก้าพัน บาท อ่า ก็โอเคนะ จริง ๆ แล้วเนี่ย คือเป็นโรงแรมที่หรูมากๆเลยนะ สามารถนอนได้ถึง โอ้โหคุณ ห้องน้ำ เขาบอกว่านี่คือเพียงแค่ ยังไม่ใช่ห้องน้ำจริงนะ ต้องไปอีกหนึ่งอันนะ ตรงนี้นะครับเป็นย่านของใจกลางเมืองเลยครับ ซึ่งคุณสามารถที่จะมาพักที่นี่แล้วก็เดินเล่นได้ทั้งวัน
อันนี้ถือว่าเป็นห้อง standard ที่สุดใช่ไหมครับ
ชื่อห้อง deluxe
ที่ห้อง deluxe อ่าโอ้โห ก็ deluxe นี่แล้วก็ยังสวยเลยขนาดนี้นะ ห้อง deluxe นะฮะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่เนาะใช่ไหมฮะ อ่า ก็เป็นห้องแบบว่ากระทัดรัดนะเล็กๆเนาะแต่ว่าเอาห้องจริงแล้วดีไซน์ก็ยังสวยอยู่เนาะ ห้องนี้ราคาที่เท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นหกสิบดอลลาร์
หกสิบ ดอลลาร์พันแปดโอเคเลยนะคุณ จริงๆแล้วราคาก็ไม่ได้ต่างจากเมืองไทยนะ ผมว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำไปนะฮะ ที่ดาวาราเนี่ยจุดเด่นก็คือว่าเขาอยู่ใกล้กับตัวเมืองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเดินเล่นแถวๆน้ำพุวัดมีไซวัดองค์ตื้อนะฮะ แถวๆนี้นะครับสะดวกง่ายๆนะฮะ เราไปดูห้องที่สองกันเลยดีกว่า ห้องที่สองอ่าทางดูคุณดูทางเดินก็ มีสไตล์เนอะผมว่ามีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างคลาสสิกนะฮะแล้วดูโอ้ห้องที่สองนี่ใหญ่เลยนะ เออห้องที่สองนี่แบบว่าใหญ่ขึ้นมากเลยครับ ห้องที่สองนี่ราคาที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบดอลลาร์ค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้จะ
ไม่แพงเลยนะ ซึ่งใหญ่มากๆเลย
เป็นประเภทห้องพรีเมียร์เนาะ
เป็นห้องพรีเมียร์
พรีเมียร์
อืม ห้องนี้ดูดีเลยนะเนี่ย สะอาดตาแล้วก็ น่าพักมากๆเลย
กว้างกว่าห้อง deluxe เนาะ
ใช่ แล้วราคาซึ่งราคาแบบว่าถูกนะโอเคเลยนะ ต่างกันเพียงแค่ ยี่สิบ เหรียญเอง
ใช่
เป็นผมผมก็เลือกห้องนี้นะ
โรงแรมดาวาราบูติกโฮเทลยินดีต้อนรับทุกท่านเด้อสบายดี
เช้านี้ผมจะไปหลวงพระบางนะครับ ไปโดยรถไฟความเร็วสูงนะฮะลาวจีนนะฮะ แล้วก็ รถไฟก็จะออกประมาณแปดโมงนะครับ เราตอนนี้ประมาณหกโมงนิดๆนะฮะ ก็ต้องไปก่อนล่วงหน้านะฮะไปเช็คอิน เดี๋ยวจะไปเก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าๆมานะครับ ว่าที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนี่ยเป็นยังไงนะฮะที่กำลังจะไปหลวงพระบางครับ รถไฟออกแปดโมงนะครับ แต่ว่าเขาให้เราไปถึงก่อนเนี่ยเจ็ดโมงนะฮะนะตอนนี้ถ้าเกิดเดินทางจากโรงแรมนะครับ ไปถึงที่สถานีรถไฟเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบ นาที สามสิบ นาทีนะครับ แต่ว่าเราต้องไปก่อนครับ เพื่อที่เราไปเช็คอินนะคล้ายๆ เครื่องบินครับ ถ้าคุณตกรถไฟคุณก็อดไปคล้ายๆกันเลยครับ ก็ตอนนี้แท็กซี่มาแล้วครับ ก็ผมเรียกจากที่นี่นะฮะ ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนะฮะ แต่ผมว่าผมมาเช้าแล้วเนี่ย รถยังเยอะเลยนะ
เออเยอะเยอะ
เออ
เยอะอยู่ นั่งดูจะสักประมาณเจ็ดโมง มาเต็มมันเลย
อืม ตอนนี้ผมมาถึงที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์แล้วนะครับ ที่จะตรงไปที่หลวงพระบางนะ เมื่อกี้มาก็ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองอะ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพบรรยากาศกันนะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตอนเช้าของที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ก็อากาศดีเลยนะครับ ดูแล้วเนี่ยเป็นทางเลือกของคนที่จะมาใช้รถไฟฟ้าเลยนะ ผมว่ามีความรู้สึกว่ามันก็คงสะดวกมั้งครับ ทุกคนก็เริ่มมารอกันนะ นั่นคือประตูอาจจะเปิดสักประมาณสักหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงนะฮะ นะตรงนี้นะครับตอนขายปี้นะฮะเขาต้องมานั่งรอนะครับ ในการซื้อปี้ซื้อตั๋วรถไฟนะฮะ เราจะเห็นว่า คนเยอะมากเลยนะ แต่ตอนนี้เรามาเช้านะฮะ ก็ต้องมารอคิวนะ แต่เผอิญว่าผมมาได้ซื้อที่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เลยไม่ต้องมารอนะฮะ คุณสามารถที่ซื้อจากเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ได้นะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีตั๋วรถไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตรงนั้นเขาก็จะรอนะฮะ รอการเช็คอิน โอ้เราเจอคนไทยฮะมาจากไหนนะฮะ
ครับ มาจากเชียงคานครับ
เชียงคานเหรอเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เลย
ครับผม ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ไปหลวงพระบาง เหมือนกันเลยครับ ผมก็ไปหลวงพระบางเหมือนกัน
ครับผม ครับพี่เดี๋ยวเจอกันอีกทีที่หลวงพระบางครับ
อ๋อเดี๋ยวเจอกัน ครับผม
ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ
อ๋อ
Thailand Together ครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นเริ่มคิวนะฮะ คิวเริ่มยาวขึ้นแล้วนะครับ เหมือนประมาณว่าเราต่อแถวเพื่อที่จะเข้าไปเช็คอินข้างในนะ นี่ประมาณเพียงแค่หกโมงครึ่งเองนะ คนเริ่มเยอะเลยครับ ไปไหนกันครับเนี่ย
ไปหลวงพระบาง
ไปหลวงไปกี่วันนะฮะ
วันศุกร์กลับ
วันศุกร์กลับเหรอ อ๋อ
เอฟ ซี เขานะ
อ๋อขอบใจนะ
เอฟเจ
โอ้โห ไปกันเยอะเลยนะ
มามามา
กี่คนเนี่ย
ไป
สิบสามคน หกสิบสามคน โอ้โห เดี๋ยวคงได้เจอกันที่นู่นเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาทักทายกัน
มามาที่มาเที่ยวสองมาที่
ใช่แล้วครับ
โอ้ยโชคดีโชคดีเด้อ
ครับผม ห้ามเอาอุปกรณ์บางอย่างที่ผิดกฎหมายเข้าไปนะฮะ แม้แต่เป็นแก๊ส แม้แต่เป็นของเหลวอะไรบางอย่างนะครับ ที่เป็นอันตรายนะฮะ เขาต้องสแกนนะ คล้ายๆเครื่องบินนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดนะครับ เขาต้องตรวจนะฮะว่าห้ามเอาสิ่งแปลกปลอมเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุระเบิดหรือว่าไวไฟหรือแก๊สนะครับ หรือว่าเป็นทางด้านสเปรย์นะ เขาต้องตรวจทั้งหมดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะพกของอะไรออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นนะฮะก็เป็นทางเข้านะฮะ ก็จะต้องเข้าตามแถวนะครับเรียงจากซ้ายไปหาขวานะครับ แล้วก็คือขึ้นอยู่กับว่า อ่าเราเนี่ยจะอยู่แถวไหนนะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียงกันมานะ ตอนนี้เนี่ยรถไฟมาถึงแล้วนะ แล้วก็จะออกประมาณสักเจ็ดโมงห้าสิบนะครับ
สองนี้ไว้ด้วย
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อหยัง
ชื่อจิก้าเหรอ อ๋อเสียงน่ารักเลย น่ารักจังเลย
แหง
เป็นเด็กดีนะ ครับ ผมเจอคนซำเหนือครับ เมื่อคราวที่แล้วผมไปซำเหนือมา นี่ไปนี่คนซำเหนือเลยใช่ไหมอ๋อ
คนซำเหนือ อยู่ใน ซำเหนือหัวพันเลย
อยู่ในซำเหนือหัวพันอันนี้ไปไหนเนี่ย
ไปอุดมไซ
ไปอุดมไซเหรอ จากนครหลวงเวียงจันทน์ไปอุดมไซแล้วกลับซำเหนือไหมเนี่ย บอก
กลับมาเวียงจันทน์คือเก่าเพราะว่าไปเฮ็ดไปเฮ็ดทำงานซื่อๆ
อ๋อมาทำงานมาเฮ็ดเวียกนะ ถึงเวลาเรียกแถวแล้วครับ ตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้านะ เป๊ะพอดีเลยนะ แต่ว่าทุกคนก็มารอเรียกแถวนะครับ แล้วก็รถเนี่ยจะออกประมาณเจ็ดโมงห้าสิบนะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างนอกยังมีหลงเหลืออยู่เลยนะกำลังเช็คอินกันอยู่เลยครับ ถ้าเป็นไปได้ขอให้มาก่อนนะ
ไปไหนครับ
ไปหลวงพระบางเอาออกได้บ่
ไปหลวงพระบาง
เดี๋ยวมูบ่เชื่อว่าแม่น
<laughs> ไปเที่ยวเหรอ
ไปประชุมพนักงาน
ไปประชุม
อะไรอะไร
เดี๋ยวเราเจอกันเนาะที่หลวงพระบาง โอ้นี่ทีมงานคูโบต้านะเนี่ยของประเทศไทยใช่ไหมเนี่ยไปไหนครับ
ใช่ครับ ไปอุดมไซครับ
ไปอุดมไซเหรออ๋อขอให้โชคดีนะเที่ยวให้สนุกนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
บ่นาเตย
ไปนาเตย
แขวงหลวงน้ำทา
ทางหลวงน้ำทาโอ้กี่ชั่วโมง
ประมาณสามสามชั่วโมงห้าสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไปมาสะดวกแล้วตอนนี้
พอดีทานมื้อเที่ยงอยู่ตรงนู้น
สบายดี
นี่ก็นี่กันวันเป็นอันนี้ลงน้ำทา
น้ำทาเหมือนกัน
นาเตย
เต็มเลยเนี่ย จริงๆ เต็มทุก เต็มทุกตะกรวน
เต็มทุกโบกี้เลย
อยากบอกเจ้า นับวันเวลา อยากจะไปหา พาหัวใจไป
ออกไปพบเจอ ผู้คนอีกหลากหลาย เดินทางก็สบาย ง่ายๆเพียงก้าวออกมา
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่เพียงออกมาเพื่อพบกัน
ชื่ออะไรครับ ชื่อเพชรเหรอฮะ
แพทแพท
แพท อ๋อคุณแพทคุณแพทโอ้ประจำอยู่ที่นี่เลยนะฮะ อ่ารถคันนี้วิ่งไปที่ไหนบ้างครับ
ไปฮอดโบเต
อ๋อ ผู้สาวงามหลายๆเลย พนักงานที่บนรถไฟนี่แบบว่าสวยจังเลย ขอบใจนะขอบคุณนะครับ ครับ
ไปไทยมาลาวไปไส
ขอเป็นเป๊ปซี่
ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together
ได้ครับ
ชัดชาดาดา ชัดชาดาดา ชัดชาดาดาดา ฮู เฝ้าแต่คิด
พี่ขึ้นมาจากวังเวียงเหรอ
แมน
อ๋อเราไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ย
ไปหลวงพระบาง
ไปหลวงพระบางเหรอ
ใจที่ได้เห็นอ้าย
โอ้ยดีใจเหมือนกันครับ
วิดีโอเนี่ย สบายดี สวัสดีครับ
ขอถ่ายรูปนำได้บ่
ได้เลย
จะเข้าใจ
มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่
ไปทำงานเหรอ
ออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน ไทยกับลาว ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน
สถานีหลวงพระบางนี่แบบเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดเราเห็นจากวังเวียงเนี่ยประมาณเพียงแค่
ไทยลาวไปด้วยกัน
สิบกว่าคนเองอ่ะ
ไทยลาว together
<laughs> สบายดี สวัสดีครับ
ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน
คนเยอะมากๆโอ้เต็มไปหมดเลย
ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน
อ๋อสบายดีสวัสดีครับ สบายดี
ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ชัดชาดาดา ชัดชาดาดา ชัดชาดาดาดา
คือทุกคนลงหลวงพระบางหมดเลยอ่ะ
ฮีตของประเพ
ต่อไปก็คือจะไปทางแทบจะหมดโบกี้เลยครับ
ณี ที่หลากหลาย
คือจากตรงนี้ไปนะจากหลวงพระบางไปเนี่ยก็จะกลายเป็น
ออกไปผจญภัย ขึ้นเหนือล่องใต้ด้วยกัน
อุดมไซนะฮะ แล้วก็ขบวนนี้นะครับ ก็จะวิ่งไปถึงบ่อเต้นเลยนะ
ติดปีกโบยบิน
ไปทางด้านภาคเหนือนะฮะ
ท่องวิเวหา ขึ้นรถไฟฟ้า ท่องวิวภูผากว้างใหญ่ มีเรื่องดีๆถ้าเฮาอยู่ เพียงออกมาเพื่อพบกัน มาแบ่งปันฮักให้แก่กันผูกพัน
เก็บไว้นะครับ ถ้าไม่เก็บไว้เนี่ย
ไทยกับลา
เสียนะ ต้องซื้อใหม่นะ
ว ห่างกายแต่ใจบ่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไสไปกัน ไทยลาวไปด้ว้ยกัน
โอ โอ้สบายดี สวัสดีครับชื่ออะไรนะฮะ
ไทยลาว together
อ่าซื้อต้องดีเจ้า
ทองดีเหรอ
ห่าง
เจ้า
จากสุภัทรานะ
กายแต่ใจบ่ห่าง
เจ้าแม่นแล้ว
อ๋อน่ารักจังเลยมารับถึงที่สถานีเลย
กัน ไปไทยมาลาวไปไสไป
อ๋อขอบใจ
ยินดียินดี
กัน
หลาย อากาศดีเนาะวันนี้
ไทยลาวไปด้วยกัน
อากาศดีมื้อนี้อากาศดี
ไทยลาว together ไปนำกันบ่ไปบ่ไปพร้อมกัน ไปนำกันบ่ไปด้วยกันบ่ไทยลาว together.